ชาดกชาติที่71นานาฉันทชาดก ปุโรหิตเก่ารับตำแหน่ง ศรีพ่อน้อยปรารถนาเป็นผู้ร้องผู้ลำทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนไว้ว่า ความคิดต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า มนุษย์ต่างความคิดต่างความคิดเห็นกัน จะกำหนดให้คิดเห็นเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนอ ละเมืองเอ่ยเมือง เมืองพาราณสีกวงมีหลายหลวงเรื่องเก่าเก่า องค์พระโพธิสัตว์เฮา เที่ยวเสวยอยู่ยัง นครนี้ อยู่บ่เศร้า เด้อคนเฮา โอ้ ยโอ้ย ละนา มาจากขอเก่าเอาหน้าหน้าแห่งฉันทะ ความคิดคนบอกคือกัน ความต้องการบอกคือกันดอกต่างนานาหู เมืองพระราณสีนั้นพระราชาตน ทอง เสด็จจากไฟฟ้า ประชาเชื่อห่างเมือง จังได้สืบต่อเนื่องมาหอดโพธิสัตว์ทรงเสวยของเมืองกะเรื่องลือเรื่อง ลำ ความเป็นธรรมเจริญลุงแนวใดใด กะหึงหง อำมาตย์เก่าขาวแต่กี้กะมาได้ดอกเต้าคืน พระองค์ได้เรือเฟินสถานะนครหลวงไผผู้มีผลงานชัดเจนนอเห็นแจ้ง ปูนบำเหน็จใบแบ่งเงินทองยอ งทรง ตายบ่ให้คนหลงโลกได้จาลึกไว้ผู้ทำสร้างแต่สิ่งดี ส่วนอำมาตย์ผู้นี้เพิ่นปลดออกนั่นเหิงได้ไปเป็น คนทุกข์ยากเข็นนอน้ำบาน เมื่อหนึ่งราชาท่านปลอมพระกายออกเที่ยว ปลอมโตออกประกาศใหญ่ตะเวนเยี่ยมเบิ่งเมือง เลยเราไปหอดเบื้องซ่องใหญ่ขุนโจร จนกระจับมือมัดผูกพระองค์นอเอาไว้ องค์พระราชาไทยเลยจะไป ให้โจรปล่อยมองอำมาตย์ใหญ่น้อย แถวนั้นกะบ่มี ตลอดสู่พื้นที่บ่เห็นพวกตะเวนเลาะอำมาตย์เดินคนหลังผู้ยากแค้นเข้าแค้น ดูดาวราชาเจ้าดูดวง เจ้าหู เลือง พระองค์มีเคราะห์ร้ายบ่นั้นสากะแม่นหาย พ่อเมื่อโจรผู้ร้ายนั้นมันปล่อยมือมัด พ่อมาถึงวันลุน สว่างตามาเศร้า อำมาตย์เดินไปเฝ้าถวายงานพระเจ้าทาน มอบตำแหน่งให้ทานนอสาแท้แต่ผู้เดียว มีอีหยังก็มอบให้คนซื่อสุดจริตอยากมีหยังให้เชิญคิดสิมอบคืนข้าวนี้ ราชทานงานสีกรณีเจ้า ต่างๆทรงอยู่ในแผ่นพื้นบ่ไปใส่ดอกไล่ขวมการของเมืองกะบ่มัวฝูงคนสัวปลดหนี เอาคนดีเข้ามาแทนเบิ่งหัวเมืองบ้านทำนิทานสอนไว้ในนิทานให้หู ว่า ความคิดคนและต้องการนั้นก็ต่างกัน สุภาษิตว่านั้นเพิ่นเขียนบอกบาลี ว่านานาทิตะสะเก นานายิสัต สะสิติเตเอ้ยเพิ่นบอกสอนเอาไว้ มนุษย์เฮาบ่มีได้เห็นตรงกันสู่ฝ่ายคิดคือกันบ่ได้ นั่นคนหูก็ต่างกัน ความคิดเห็นนี่นั่นขอบอกหญิงชาย มีหลายคน ก็หลายคิดให้จื้อจำนอเอาไว้ พระราชาขึ้นให้ปุโรหิตอำมาตย์ใหญ่ มาควางเมืองอยู่ใด นอไปนา คอย เจริญโอ้ยไปนาม คอย เจริญเด คุณยายโอ้ ยโอ้ย ละนา
กัน พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า มนุษย์ต่างความคิดต่างความคิดเห็นกัน จะกำหนดให้คิดเห็นเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้